สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมบั้งที่หนึ่งนครน้ำเที่ยงครับสองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สองน้องโชกุนครับสามร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สามไพสีทองสี่ร้อยสี่สิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สี่เสือเถ่าครับหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ห้าสอราชวงศ์สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนเจ้าครับบั้งที่หกทองภักดีสามร้อยสี่สิบคะแนนเจ้าครับบั้งที่เจ็ดก้องฟ้าสี่ร้อยสองคะแนนผ่านครับบั้งที่แปดพุ่นนรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายสามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่เก้ากะรอกน้อยสามร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบนิสิตสุราสามร้อยสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดแอดเทวดาสามร้อยยี่สิบคะแนนเจ้าครับบั้งที่สิบสองน้องพ่อจูนสองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสามขอนเบิกฟ้าสามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสี่กะลอกน้อยบั้งที่สอง สี่ร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบห้าฟ้าหลังฝนหายเจ้าครับบั้งที่สิบหกเจนจิราสามร้อยสี่สิบคะแนนมีจ่าวิพานนะครับบั้งที่สิบเจ็ดเขยวังหินห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบแปดโชคประเสริฐสามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเก้าทองภักดีสามร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ